สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างสมชาย ทำตู้หัวโค้งครับตู้ห้าเหลี่ยมหัวโค้งครับเพื่อนๆนี่ครับกำลังถึงขั้นตอนในการวาด ทำบานนะครับ ก่อนที่จะทำหัวโค้งได้ก็ต้องทำบานก่อนครับ นะครับไม้แผ่นใหญ่ไม่มีเนาะเราก็ต้องประสานไม้ครับอัดไม้เป็นไม้แผ่นใหญ่แบบนี้ครับเพื่อนๆขั้นตอนในการทำครับก็คือ ไล่จากบานนะครับแล้วก็ไป คิ้ว แล้วก็ไปลาย นะครับลายแล้วก็ไปบัว หลายขั้นตอนอยู่ครับเพื่อนๆกว่าจะเสร็จได้ครับตู้ห้าเหลี่ยมหัวโค้งครับ นี่ครับลักษณะของตู้ครับเป็นทรงห้าเหลี่ยมครับขนาดอยู่ที่ความลึก55ความยาว2เมตรครับ ความสูง2เมตร20รวมหัวโค้งก็ประมาณ27เซน นี่ครับ นี่ตอนล่างครับเพื่อนๆตอนล่างก็สูงประมาณ90เซนครับขนาดความยาวเท่ากันครับ วิธีการทำครับเลยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปที่2ครับเพราะว่า ความยาวไม่พอครับขอบคุณที่ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
คิ้ว ลาย